คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันจันทร์ ที่สิบ มิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์ กดติดตามนะครับกดแชร์ให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็น กำลังใจนะครับในการคิดคำนวณ บวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวัง สูตรเจาะสามตัวเข้าทั้งสามนะครับก็ให้หนึ่ง สามแล้วก็เจ็ดนะครับสำหรับหนึ่งก็มาหนึ่ง เจ็ดสำหรับเจ็ดก็มาเจ็ด หนึ่ง สำหรับสามเม็ดเดียว ก็มาสาม สอง เข้าทุกเม็ดนะครับยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดี เข้าปากันคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมสูตร เจาะสามตัวนะครับแอดก็บวกสูตรเอาไว้เรียบร้อยแล้วจะตรงอกตรงใจ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่านะครับก็ไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ สามตัวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันจันทร์ที่สิบ มิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรัก นะครับสูตรจากทางช่องก็มาทุกเม็ดทุกดอกนะครับไปหนึ่งเจ็ดสามนะครับก่อนจะไปรับชมเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับในเดือนมิถุนายน นะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เดินทางมาถึงครั้งที่สามนะครับสามครั้งเข้าทั้งสาม เข้าหน้าเข้ากลางก็ถือว่าเข้าไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องได้เสียใจเลยนะครับ สำหรับสูตรเจาะแอดคิมนะครับสามตัวได้หนึ่ง เจ็ดนะครับแล้วก็สามนะครับ สำหรับข้อสอบออกเก้า หก หนึ่ง เจ็ด สาม สอง นะครับบางที่เอาเก้า หกเป็นข้อสอบล่างบางที่ก็หก หนึ่งบางที่ก็หนึ่ง เจ็ด สำหรับสาม สองบนด้วยกันนะครับวันนี้เม็ดเดียวสามเจาะสาม สอง นะครับในหน้ากลุ่มของเราในหน้าในหน้าในห้องของเรานะครับก็ถือว่าผ่านนะครับก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับไม่ผิดหวังก็พากันคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมสูตรเจาะสามตัวนะครับของมังกรทอง นะครับสูตรตารางวันของมังกรทอง แอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับก็จะใช้สูตรตารางวันของมังกรทองนะครับแอดก็มีสามสูตรมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยแล้วก็ ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้ใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับเป็นเลขกำลังวัน ก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนแอดคำนวณให้วันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์นะครับออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับ ก็จะมาสรุปย่อยๆดูสำหรับข้อสอบไทยนะครับสี่สองสองสี่นะครับมานะครับผม สำหรับวันเสาร์เต็มคาราเบล สำหรับวันศุกร์นะครับแอดคิมเม็ดเดียวสามนะครับผมมานะครับสามสองแอดใช้สูตรผสมให้เจาะให้นะครับทางกลุ่มของเรา นะครับแล้วก็หนึ่งเจ็ดก็มาเต็มคาราเบลเต็มทุกเม็ดนะครับเจ็ดหนึ่งสามสอง นะครับก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาจากชมสูตรต่อไปก็จะเป็นวันจันทร์นะครับก็จะมีเลขเก้าเลขห้าเลขเจ็ดเลขสี่เลขหก สองกับศูนย์คือเลขส่วนเกินนะครับสามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกัน งวดนี้นะครับแอดก็จะใช้สูตรมังกรทองนะครับห้าตัวสูตรจากทางช่องนะครับผสมหนึ่งตัว นะครับที่บวกได้มากที่สุดรวมกันเป็นหกตัวนะครับ สำหรับชุดวินนะครับคัดพิเศษนะครับก็จะมีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขเก้า นะครับเลขเจ็ด เลขหก แล้วก็เลขห้านะครับผมคัดลงในตาราง นะครับ ห้าคู่หกคู่นะครับชุดวิน นะครับสำหรับสูตรเจาะสามตัวนะครับชอบค่อยตามตัวแรกสายวิ่งสายรูดเน้น เน้นเจาะนะครับผมถ้าชอบค่อยตามจะเจาะให้แค่สามคู่ นะครับก็จะมีเลขผสมนะครับศูนย์ หนึ่ง นะครับจุดกำเนิดของเลขก็คือศูนย์นะครับขาดไม่ได้ นะครับก็จะมีสอง หนึ่ง แล้วก็จะมีเจ็ด หนึ่ง นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่นหนึ่งนะครับหรือพี่น้องอยากได้ ห้าคู่หกคู่กลัวพลาดก็จะเป็น สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่งก็ได้นะครับถ้ากลัวพลาดนะครับ สำหรับตัวที่สองนะครับสูตรเจาะสามตัวตัวที่สองนะครับชอบค่อยตาม เน้นเจาะอยู่ที่สองนะครับก็จะมีศูนย์ สองนะครับขาดไม่ได้นะครับเลขศูนย์ก็จะเป็นอ่า ศูนย์ สอง สอง ศูนย์นะครับ อ่า สี่ สอง สอง สี่ นะครับ เจ็ด สอง สอง เจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่นสอง นะครับ สำหรับตัวสุดท้ายนะครับชอบค่อยตามสายวิ่งสายรูดนะครับจุดเจาะสามตัวก็จะมีศูนย์ เก้า อ่า เก้าหนึ่ง แล้วก็เก้าสองนะครับประมาณนี้นะครับหรือพี่น้องกลัวพลาดชอบเก้าก็จะเป็นเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าห้าก็ได้ สำหรับในกลุ่มนะครับแอดจะคัดลงให้นะครับห้าคู่ นะครับผมห้าคู่นะครับสองตัวเด่น นะครับอาจจะเป็นหนึ่งกับสองหรือว่าเป็นเก้ากับสองนะครับแอดก็จะบวกอีกที่หนึ่ง ให้พี่น้องได้ชมสูตรสองตัวนะครับ ก็ให้พี่น้องรับชมสูตรสามตัวไปก่อนแล้วสูตรเจาะสองตัวแอดจะบวกลบอีกออกมาอีกทีหนึ่งให้เหลือน้อยที่สุดก็คือเม็ดเดียวนะครับงวดเดียวเม็ดเดียวงวดที่แล้วแอดคิมได้ได้ได้สามนะครับก็มาสาม สอง นะครับสำหรับสองตัวก็ได้สามกับหนึ่งมาทั้งสองเลยนะครับมาทั้งหนึ่งแล้วก็สามเด้งๆนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะออกมาให้จับคู่จับวินในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับสำหรับจุดวิน สำหรับสูตรเจาะสี่ตัวนะครับ เอฟ ซี พี่น้องก็มาชมกันนะครับแอดก็เจาะออกมาได้นะครับชอบค่อยตามนะครับก็จะใช้เลข ในตารางนะเลขผสมนะครับผมคัดกันออกมาก็จะเป็นสอง เจ็ด สี่ สอง นะครับแล้วก็สอง เจ็ด สอง หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า นะครับเลขเบิ้ลนะครับสำหรับชุดหกตัวนะครับก็จะเป็นสาม สอง หก หนึ่ง เก้า สองนะครับอันนี้ชุดหกตัว นะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับผมก็ระวังหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง เก้า เก้า กลับหัวด้วยนะครับมาหกหกจะวาวุ่นนะครับประมาณนี้สำหรับชุดเบิ้ลนะครับก็แอดก็คัดออกมาให้ประมาณนี้นะครับ ก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสูตรเจาะสามตัวงวดที่แล้วก็เข้าทั้งสามนะครับก็มาให้อยู่ที่หนึ่งนะครับก็มาหนึ่ง เจ็ดให้อยู่ที่เจ็ดก็มาหนึ่ง เจ็ดแล้วก็สามก็มาสาม สองเข้าทุกเม็ดทุกดอกนะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาใหม่ชื่นชอบสูตรมังกรทองจากทางช่องนะครับสามงวดติดแล้วนะครับก็ไม่ทำพี่น้องผิดหวังชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืม กดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้ข้อสูตรเจาะสองตัวหรือว่าสูตรเจาะเม็ดเดียวนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดจะไปคิดค้นหาบวกสูตรเจาะสองตัวเม็ดเดียว เอฟ ซี พี่น้องรับชมครับต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ